ค่ะ อันนี้เป็น งานที่จะต้องส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะคะ เอ่อ ยังค้างส่งลูกค้าอยู่นะคะ อันนี้เป็นหูหิ้วนะคะ ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้ก็เป็นฉลอมนะคะ ฉลอมจิ๋วนะคะ อันนี้ก็รอ แพ็คลงกล่องส่ง เอ่อ ลูกค้าเหมือนกันนะคะ พรุ่งนี้ห้าสิบชิ้นนะคะ แล้วก็หูหิ้วอีก หนึ่งพัน ชิ้นนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เนี่ยนะคะ นี่เป็น พันชิ้นนะคะ ส่งพรุ่งนี้นะคะ ฉลอมนี่ ก็เพิ่งได้มาครบวันนี้นะคะ ลูกค้าโอนเงินมา เป็นอาทิตย์ละ ก็เพิ่งจะส่งให้ลูกให้ลูกค้าได้พรุ่งนี้นะคะ ครบ นะคะ ก็เลยตามกำหนดที่นัดมานิดหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะ